รอเลยครับคันนี้ ถอนเกียร์หรือเปล่า ไหวไหม ไปเลยหรือเปล่า มาอีกพ่วงแล้วครับผม จิก้าสามหกศูนย์ โอ้ยบ่แม่นขั้นที่ทายมือนั่นบ่นี่ มิตรผลคำบงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวดันเนินแล้วครับผม อ๋อยัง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 ลงเนินอยู่ อ้าวดันบานนี่ ไปเว้ยเดินทางปลอดภัย มาอีกหนึ่งพ่วงแล้วครับผม รุ่นไหนเอ่ย ซีรีส์ห้าร้อยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ หัวลากขากลับครับทีมงานชลบุรี เอามาแล้วครับ ถอนเกียร์ไปหนึ่งดอก ไหลไปเรื่อยครับไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม มาอีกแล้วครับผม FXZ สามหกศูนย์ กันชนสีฟ้า คันนี้เหมือนเคยถ่ายอยู่ หน้าโรงงานครับ รอบที่แล้ว ซีรีส์ห้าร้อยครับผม ไม่ใช่ FXZ สามหกศูนย์ โอ้ยล้ำผิดก่อนอีกแล้ว ทีมงานชลบุรีหรือเปล่านะครับ อ่าฟังเสียงนี่น่าจะเครื่องเดิมครับคันนี้ เดินทางปลอดภัยครับผม คันนี้นี่จำผิดอยู่เรื่อยนึกว่านึกว่า นึกว่าสามหกที่แท้นี่ฮีโน่ อ่าครับผมมาอีกพ่วงแล้วครับ รุ่นไหนเอ่ย ดูจากไกลๆแล้วน่าจะเป็นซีรีส์หรือเปล่านะครับ ซีรีส์ห้าร้อยหรือเปล่า โอ้ อีซูซูครับ FXZ สามหกศูนย์ โอ้ ทีมงานมันกอกครับผม ถอนไปหนึ่งดอก แล้วก็ไหลต่อกันยาวๆ โอ้ยบอกซื้อรถผิด อีซูซูกลายเป็นฮีโน่ฮีโน่กลายเป็นอีซูซูโอ้หมวยเลยอะตะกล้องไหม กะบว่ากันแล้วเนาะมันอยู่ไกลครับผมพุ่นเป็นกิโลนะครับ หันมึงในตาเปล่าไว้เห็นครับตรงมึงในเล่นกล้องอ่ะ เอาเราดูคันต่อไปครับผม โอ้ FXZ สามหกศูนย์ขากลับครับผม อย่างจวด โอ้ โอ้ หอนวู้วู้วู้เลย โอ้เสียงหอนดีมากเลยคันนี้ อ้าวรีบกลับไปใส่อ้อยครับผม โอ้ยมีแต่รถกลับครับผมรถมาบ่มีแล้ว ซีรีส์ห้าร้อยรอๆเลย มาส้มๆอย่างนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากทีมงานชลบุรี